ปลดล็อคคนฝึกหรือเจ้าหนูอย่างไร ไปดูกัน คนฝึกเป็นอีกระบบหนึ่งที่หากคุณปลดล็อกมาแล้ว มันจะมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมาก และทำให้เรารู้จักอาวุธมากขึ้น ซึ่งวิธีปลดล็อกนั้นมีความง่ายและตรงไปตรงมามากๆ แต่ต้องแลกเปลี่ยนสิ่งภายนอกด้วยครับ นั่นก็คือ เติมครับ ให้คุณกดไปที่รูปบวกตรงขวาบน แล้วเลือก bundle ที่คุณต้องการที่จะชำระเงินครับ เพราะการปลดล็อกคนฝึกนั้นจำเป็นต้องเติมเงินครั้งแรกของบัญชีผู้เล่นคนนั้น และเติมจำนวนใดก็ได้เพื่อปลดล็อกมัน ทีนี้ผมสมมุติว่าคุณชำระเงินแล้ว ให้คุณกดไปที่เมนู หลังจากนั้นให้คุณกดที่ภูเขาครับ และเราก็เห็นเด็กน้อยมาเว้ากับเราแล้ว หลังจากนั้นให้กดโอเคนะครับ อย่า reject นะครับ ถ้า reject นี่มันจะไปกินซอยจุคนเดียวแล้วนะครับโอเค เสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไปที่เมนูแล้วเข้าไปที่ลานฝึกครับ และแล้วคุณก็จะได้ไอคอนรูปคนฝึกมา จากนั้นคุณก็เข้าไปฝึกได้ตามอัธยาศัยเลย และนี่คือวิธีการครับ ส่วนใครที่ปลดล็อกแล้วแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับท่านผู้กล้า